อาม่า
อะไร
เป็นอะไรเนี่ย
ดูมันอย่างกับเป็นโรคซึมเศร้า
เอา แล้วซึมเด้าเป็นยังไงอ่ะ
ซึมเศร้าไม่ได้ซึมเศร้า
อ๋อนึกว่าอากงไม่อยู่
มึงรู้ไหมเตียงที่มึงนั่งอยู่อะเขาตามหาจนทั่วเลย
อ๋อนี่ไม้สักเหรอ
เปล่ากูขโมยเข้ามา
เอ้าแล้วไปขโมยใครมา
ไปขโมยที่วัดมา
ชิบหายแล้วขโมยที่วัดมาจะบ้าปะเนี่ยมางี้เอาไงเบ๊นพาไปหาหมอไหม
เมื่อวานนี้ไปหามาแล้วนะตกใจเลย
อ้าวทำไมอ่ะ
ไม่เจอหมอ
หยุดตลกแป๊บหนึ่งได้ไหมเนี่ยนี่มันซึมเศร้าตรงไหนเนี่ยแล้วตกลงไอ้ซึมเศร้านี่ทำไงให้หายเนี่ยฮะ
มึงก็เปลี่ยนเฟอร์นิเจอร์ให้กูสิจะได้หาย
น่ะ นั่นไงก็แค่อยากช้อปปิ้งก็พูดแค่นี้จะไปเล่นละครเป็นเรื่องเป็นราวซึมเศร้าเอางี้แล้วกันมาเดี๋ยววันที่ 15 ถึง 23 ตุลาคมนี้ครับเขามีงาน One Stop Shopping Expo ที่ Impact เมืองทองธานีฮะ มีทั้งเฟอร์นิเจอร์เครื่องใช้ไฟฟ้าจิวเวลรี่ตลาดน้ำก็มี
เออ
และยังไม่พอนะฮะงานนี้มีตั้ง 14 งานจัดถึง 8 ฮอลล์งานเดียวครบจบทุกความต้องการเลยครับ
กูจะไปตอนนี้
ไม่ได้งานเขามี 15 ถึง 23 ตุลาคมนี้ครับ
กูจะไปเดี๋ยวนี้
ไม่ได้งานเขายังไม่มี
ไม่ไหวกูปวดท้องกูจะขี้
นี่จะไปไหน
จะไปขี้
อ้าวไปขี้ก็รีบไปดิ
ก็ไปสิ
นึกว่าจะไปงาน